ศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ไอตัวนี้ไม่ได้แจกนะครับ ให้มาเฉยๆมันมาเอง
สถาปัตยกรรมเป็นผลงานศิลปะแขนงหนึ่ง
อีก
ที่สะท้อนภาพความคิดของมนุษย์ออกมาในรูปแบบของสิ่งก่อสร้างอันเกิดจากความคิดที่ผสมผสานระหว่างงานศาสตร์ด้านศิลป์
ผมจะประกาศอะไรให้นะครับอีกหกวันวันเกิดผม ประกาศแค่นี้แหละ
และศาสตร์ด้านวิศวกรรมเข้าไว้ด้วยกันนั่นเอง
บ๊ายบาย
ชาตรี ลดาลลิตสกุลศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์สถาปัตยกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อยากให้ผมทำซีรีส์อะไรนะครับ
เรียกว่าเป็นสถาปนิกผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติ
อืมที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนั้นก็ขออภัยนะครับ
โดยผลงานทุกชิ้นของท่านที่ได้ออกแบบมานั้น ล้วนแฝงแนวคิดและจิตวิญญาณของธรรมชาติเข้าไว้ด้วยกันเสมอ สถาปัตยกรรมมิได้มีความสัมพันธ์กับเราเพียงด้านร่างกายเท่านั้น
อันนี้มันเป็นร่างที่ก็เละนะครับแต่ผมไม่ได้สร้างร่างนี้ขึ้นมานะ
สถาปัตยกรรมที่ดียังสื่อสารกับวิญญาณของเราด้วย โดยผลงานการออกแบบด้านสถาปัตยกรรมของท่านนั้น
มาถอยไปก่อนร่าง
นับได้ว่าเป็นผลงานที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับต่อสาธารณชนอีกมากมายอาทิ
มังกรทำโคตรนานน่ะ ไม่ได้ก๊อปปี้มาจากใครเลยนะมันอาจจะเหมือน
อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ของประเทศไทย
อันนี้หน่อย
อาคารวิจัยและการศึกษาต่อเนื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มันอาจจะเหมือนฟักยูอิงหน่อยนะ
อาคารภูมิพลสังคีตวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล
แต่นี้มันเป็น บอสเอ็กซ์ดี อ่ะ
และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเยี่ยมชมยังบ้านต้นสิน
ว่าทุกอัน
เรือนไม้คนเมือง
ที่เป็นมังกรอ่ะเป็นบอสจีจีหมดเลยนะ
หนึ่งในงานสถาปัตยกรรมดีเด่นประเภทบ้านพักอาศัยที่ชาตรีและดาลลิตสกุลได้ถ่ายทอดจิตวิญญาณและสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมานั่นเองครับ
โอ้ยอาจารย์ครับบ้านสวยมากๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญโปร่งเย็นสบายมากคุณผู้ชมครับ
คิงโคดังนะครับ อืม
การออกแบบงานสถาปัตยกรรมแต่ละชิ้นอย่างบ้านหลังนี้หรือว่าอีกหลายๆชิ้นครับอาจารย์อาจารย์มีวิธีการสร้างสรรค์ผลงานยังไงบ้างครับ
คิงโคดัก คิงโคนักกรักเอาไงต่อดีอะ
เริ่มคำถามที่ยากเลยนะ <laughs> ก็ก็จริงๆแล้วพูดถึงบ้านหลังนี้ก่อนนะบ้านหลังนี้จริงเป็นสถาปัตยกรรมดีเด่นเหรียญทองนะครับของสมาคมสถาปนิกสยาม
คิงโคดักคิดไม่ได้เลย คิงโคดัก
ออกแบบมาหลายปีแล้วครับก็จะเห็นว่ามันมีความร่มรื่นแบบสถาปัตยกรรมไม้อดีตผมเป็นคนเมืองเหนือคนเหนือเขาเรียกเขาเขาเขาเรียกว่าเมืองเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ถึงใช้ชื่อว่าเป็นเรือนไม้คนเมือง
ภารกิจเก็บพลังนะครับ ภารกิจเก็บพลังเลือกเลยนะครับผมมี ตัวเลือกให้
เป็นสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ที่เวลาที่คุณสัมผัสงานนี้ สิ่งที่เราจะรู้สึกกับมันก็คือรู้สึกว่ามันเป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัย แต่ว่ามันมี spiritual หรือว่าจิตแบบคนเมือง
ตัวนี้นะครับ ร่างร่างเวอร์ชันว่า ร่างผม
ในเรื่องของ
ภารกิจเก็บพลังนะครับ
สถาปัตยกรรม กับวิถีชีวิตกับธรรมชาติเนี่ย
เก็บพลัง ถ้าเกิดใครเก็บพลังได้
ผู้ออกแบบจะต้องเรียนรู้และเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภูมิภาคก็ไม่เหมือนกัน
ถ้าเกิดใครเลือกอันไหนเยอะกว่านะครับ แต่กิจกรรมนี้ยังไม่เปิดนะครับเปิดพรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในเรื่องของทั้งดินน้ำ
เปิด เปิด
ลมไฟอะไรต เราจะต้องเข้าใจด้วย
สิบเอ็ดโมงนะครับ
ที่บอกเราต้องเข้ากับธรรมชาติได้เนี่ยเช่นเวลาฤดูน้ำหลากในสมัยก่อนบ้านเรือนวิถีชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นภาคไหนบ้านเรือนของเรานี่จะต้องเป็นใต้ถุนสูง
กิจกรรมนี้ให้เราเลือก อะไรก็ได้หรือจะเลือก ใช้ น้ำแข็งก็ได้นะครับ
สถาปนิกต้องเรียนรู้ที่จะออกแบบให้สอดคล้องและมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เข้ากับธรรมชาติได้
เก็บพลัง เลยนะครับรีบเก็บรีบเก็บ ถึงวันที่
ทั้งในเมืองและ
ยี่สิบหกจะเลิกนะครับ
นอกเมือง
ตัวต่อมาคิงโคดาคิงโคดา
กระบวนการสร้างสรรค์ของงานของอาจารย์อาจารย์มีหัวใจหลักหรือมีวิธีคิดยังไงครับกับเรื่องนี้
เก็บพลังทั้งหมดเท่านี้นะครับ
นิยามของงานสร้างสรรค์ก่อน
เจ็ดตัวที่ผมจะให้เก็บ
นะครับ คือเวลาที่เราทำงานสร้างสรรค์เนี่ย
รอก่อนนะครับจะเปิดแล้วจะเปิดแล้ว
เราจะต้องข้ามเส้นเส้นหนึ่งไป